โอ้เวียเฮ็ดหยังอยู่
คนนั่งเล่นนั่งเล่น
สะเมื่อยบ่
เออ
พอดีพ่อเอาส้มมาสู่กินนี่
โอ้เอามาเอามา
แกง่วง เอาถือไว้ ม่วงมะม่วง มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วยังบ่เคยเอิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้น
โอ้มะม่วงแก้วขมิ้น แซ่บๆกินแก้ง่วง เออ มา อ่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้องก่อน สวัสดีครับ อ่าพอกันคือเราครับวันนี้ครับสไตล์บ่าววุธ Channel ครับพี่น้อง อ่าวันนี้สิพาพี่น้องมากินส้มพี่น้อง ก่อนสิไป ยอดเข่าอีกครับพี่น้องมื้อนี้ กินส้มแกงง่วงครับแซ่บๆนี่ครับ นี่ครับมะม่วงครับโอ้ กินแกงง่วงก่อนครับ น้ำลายกับสิไหลก่อนแล้วยังบ่ได้กินก็ได้ <laughs> คักขนาดพี่น้องไม่รู้นะ อ่ะ กินสู้พี่น้องเบิ่งโน้บาดนี่ เอิ้นพี่น้องมากินน้ำเด้อมาพ่อถือเอง อ่า อืม อืม ออกส้มๆหวานๆจังหน่อย ยังหืมหรอบ่ มันเป็นสีนี้ ม่วง อืม อือหือ พี่น้อง แก้วแก้วโกเพชรเด้อพี่น้องเด้อ โกเพชรครับ แบบบานๆอืม อืมลมแท้ เรือจังไห้นี่
สิบกว่าให้
ขอบคุณอ่ะ ขอแรงใจครับขอแรงใจโอ้ยเมื่อยหลายครับพี่น้อง แดดหลายมื้อนี้ อืม ว้าว อืม อืม ออกส้มๆหวานๆพอดี ม่วงแก้วยังก็ซื้อมันลืมไป <laughs>
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น อืม มาปลูกยายเนาะ ยายมาปลูกไว้ แม่ยายมาปลูกไว้ครับ อืม อ่ะข้างหน้ามาเลย มาเวฟกินส้มเวฟ มากินส้มก่อนจะไปปั้นเนี่ยมามา มาเด้อ อืม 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 อืมอยู่แล้วครับปัน อืม มักแห้งเนาะส้มนี่เนาะ โอ้ย <laughs> อืม เดี๋ยว อืม พอแหละเดี๋ยวมันจะเจ็บท้องกินหลายๆ เนาะพี่น้องอืม กินหลายๆมันเจ็บท้อง โอ้บ่มากินเนาะ แต่สตาร์ทรถแล้ว มันพันเขา พอพอ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินส้มครับโอ้บุเมดครับพี่น้องกินแล้วบักลายแล้ว คักขนาดเลยพี่น้อง ติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ขอวางก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ